ประชุมเมืองไทยสำคัญอย่างไรการจัดประชุมสัมมนาหรือแมกกาอีเวนต์ในประเทศเป็นรากฐานของการจัดงานไมค์ของประเทศไทยในช่วงที่ต่างประเทศเดินทางเข้ามาในประเทศไทยไม่ได้โดมิสิ่งไม้มีความสําคัญที่สุดเลยถือว่าเป็นพระเอกเลยแต่เราจะต้องสร้างรากฐานของโดเมิสิกไม้ในประเทศไทยโดยการทํางานร่วมกับภาคีภาคเอกชนซึ่งสิ่งนี้มีความสําคัญมากเพราะว่าธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะพวกโรงแรมเ่ยพวกร้านอาหารเ่ยนะครับร้านค้าห้างสรรพสินค้าและธุรกิจบริการจะดับมาฟื้นตัวหมดแล้วครับเรื่องไม้เรื่องการจัดประชุมมันจะเป็นการช่วยภาคการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในลักษณะข,ของไม้ซื้อการจัดประชุมเนี่ยจะเป็นนักธุรกิจคุณภาพซึ่งพวกนี้จะมีกําลังซื้อสูงเครื่องยนต์สําคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการตลาดที่ได้ผลที่สุด ก็คือการจัดไมซ์มีคนถามเยอะแยะมากมายว่าวันนี้เราจะเดินหน้าท่องเที่ยวไปทางด้านไหนนะครับเชื่อเหลือเกินว่า เราต้องรีดีไซน์การท่องเที่ยวใหม่ครับการประชุมสัมมนาเป็นการออาคะแนนล่วงหน้านะครับทุกอย่างจะสร้างความประทับใจเน้นการท่องเที่ยวหรือการประชุมที่ไม่ทําร้ายธรรมชาติหรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเน้นโลกาลิเซชันซึ่งถ้าเป็นโรงแรมในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะสามารถจัดกิจกรรมในชุมชนได้นะคะถ้าเป็นโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยเราก็เอาผลิตภัณฑ์ชุมชนมาใช้ในงานประชุมมาขายมาทํา CSR ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการเนี่ยประชุมในประเทศไทยอย่าเพิ่งไปประชุมต่างประเทศนะคะ จึงเกิดเป็นโครงการประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ทางทีเซปและภาคีทางภาคเอกชนเนี่ยต้องการที่จะหนึ่งคือให้ความรู้ให้ข้อมูลผ่านฐานข้อมูลไทยไมซ์คอนเน็กให้ข้อมูลจัดประชุมสถานท,านที่การจัดงานสถานที่ในเรื่องของการจัดอีเวนต์ข้อมูลทางด้านชุมชนต่างๆทําให้การจัดประชุมเนี่ยมีความประทับใจแล้วก็สามารถที่จะช่วยกระจายรายได้สู่ภูมิภาคได้มากขึ้นเราก็ใช้ อินเซนティブเดิมนะครับ mm. ที่เราเคยได้ให้ mm. ก็คือ15ื0นห้านะครับและ30ม0มบาทสำหรับกรุ๊ปนะครับที่จะเดินทางไปมากกว่า30คนในเวลาที่เรากำหนดไว้นะเราพยายามโปรโมทให้การใช้งบประมาณนี้เนี่ยช่วยใน2เรื่องหลักๆก็คือเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนทางด้านการจัดงาน2ก็คือเรื่อง localize คือทำยังไงให้กระจายนะครับคือไปเมืองรองมากขึ้นพอการค้าเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าองค์การนี้ก็จะมีส่วนช่วย ในการที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไม้ธุรกริจต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งนอกจากจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นอินสันติบที่สําคัญเป็นเครื่องมือที่สําคัญให้แต่ละบริษัทใช้ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นและกระจายรายได้ทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับควบคู่ไปกับนโยบายอื่นที่ภาครัฐมีอยู่ครับผมว่าการประชุมเมืองไทย เร่งสร้างเศรษฐกิจไทยเนะีคำนี้ผมชอบมากๆนะครับการต้องเที่ยวเชิงประชุมสัมมนามันสามารถมาช่วยให้ซัพพลายเชยนในสรัมร์ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งการที่ทีเซบเข้ามาให้การสนับสนุนโรงแรมนะคะแล้วก็กระตุ้นให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยมาใช้บริการในโรงแรมเนี่ยมันจะทําให้ไมซ์ของไทย d o m e s สติกไมซของเราเนี่ยเข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมถือว่าเป็น ส่วนสาคัญในการที่จะช่วยพัฒนาประเทศและการกระจายรายได้ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของหน่วยงานทางรัฐบาลที่ตอนนี้ต้องเร่งทําอยากให้ทุกท่านเนี่ยให้เข้าร่วมกับโครงการของเราครับประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทยเพื่อให้เรามาช่วยกันเดินหน้าเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปครับ